สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องดี้คนวังคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผมก็สิพาพี่พาน้องมากิน หอยนานะครับนี่ครับ โอ้นี่ ครับพี่น้อง เป่งๆเลยครับได้มาสดๆนะครับหอยนา กับนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ก็ ตำเองนะครับ หอยนาต้ม สดๆผักก็ได้ หมักแตงครับ บ่มีผักหลายมื้อนี้ได้หมักแตงกับ ผักหอม นิดนึงนะครับมา เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา นำคือเก่าแล้วครับพี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่าแล้วครับมาก่อนอื่นก็ เฮ้ยน้ำลายแตกเว้ย <laughs> ก็สิเอา น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ราดเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยนี่ครับ ราดเลยครับผม นี่คักแต่ว่า มึงพี่ล่ะ เอา อู้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ มา แซ่บๆน้ำกันครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปนี่กัน มาครับผมมา บู๊ยเบิ่งที่แหละพี่น้องใครพร้อมปะ อืม สุดยอด มึงครับพี่น้องมึงเลยนี่ เอ้ย หอยนาหวานๆนะครับ อืม หวานอีหลี อืม นี่นะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆเฮาครับ แซ่บครับ แต่ว่าหน่วยก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้หาเองนะครับก็ไป ซื้อมา ซื้อมากิโลละห้าสิบบาทซื้ออยู่ ทุ่งฝนเท่านี้แหละครับ น่าจะเป็นหอยเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากได้ก็ สั่งเอาในเพจ นะครับพี่น้องผมก็สั่งเอาในเพจ สั่งมาสามกิโลครับ คือแกขนาด อยากกินมาโดนแล้วครับเนี่ยเมนูนี้ มึงกินเลยพี่น้องโอ้ อืม หวานหวาน สุดยอด มันก็เข้ากันแล้วเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับหมกหอยหอยนาเนาะ โอ้เผ็ดพี่น้อง เป็นเมนูแบบ ชั้นเลิศเลยพี่น้อง มันก็สิต่างกับหอยเชอรี่นะครับกันหอยเชอรี่มันก็สิหน่วยใหญ่แล้วก็ สิได้เอาตามันออกน้ำยามกินนะครับ อันนี้บ่มีตาครับพี่น้อง ต้องย่านกินเลยเลยแซ่บ เออครับ อืม พอแล้วพอแล้ว อืม ดีดตาซะเนาะ <laughs> อืม บ้าหน่วยนี่ไหม ตะกี้เนี่ย ตะกี้เนี่ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าห้องมันก็มีครับพี่น้องหลายสมัยตะกี้นะครับ ผมก็ได้ไปหาเก็บอยู่ตอนผมเป็นเด็กน้อย หาเก็บหอยหน้านี่แหละไม่เฮ็ดกินนะครับแต่ว่าบัดนี้พอมาสมัยซุมื้อนี้แบบ มันเบิดไปครับพี่น้องเทิงยา ฆ่ามักหอยเทิง สารเคมีจักอีหยังแน่เนาะครับมันโอ้หลายแนวซุมื้อนี้มันก็ เบิดไปเนาะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้แซ่บ อืม ฟงใส่ตาซะเนาะ <laughs> เป็นกับแจมอย่างดีเลยดินี่ครับพี่น้อง ใส่กับบักสองเศร้ามึงเด้เนาะ <laughs> ก็จะเข้ากันปะ โอ้เผ็ด ตายตาย มาใส่ต่อ อืม ปวดแล้วปวดแล้ว เผ็ด อืม มากินน้ำกันนะครับผม แซ่บสุดยอดอีหลี ฮ้อนพี่น้อง ฝนก็สิตกก็บ่ตก <laughs> เมืองหมกแตงแล้วครับ อาดตัว อืม แซ่บ โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง อืม สุดยอดแซ่บเผ็ดสาใจอีหลีพี่น้อง ผมก็จะกินมาโดนแล้วครับเมนูนี้ แต่ว่าหาซื้อยากยากพี่น้อง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้กัน พาพี่พาน้องมา แซ่บๆกับหอย นาน้ำกัน นะครับก็ สุดท้ายคือเก่าแหละครับพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ก็ ฝากคือเก่าแหละครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ดี้คนวังเพื่อ จะได้บ่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จวด